เลย
เบลเคอร์
2-1 ต่อ 2-1
เอาอย่างครับ
อย่างนะนิ่งไว้
ยังอยู่ในจุน
ปล่อยไปไม่ทิมไม่แทงนะครับตามรอบว่าพร้อมกัน นะครับขันไปอยู่4ในสนามอยู่1นะครับ คนเกียรติ อันนี้ไว้3 ต่อ เอา
เดี๋ยวเราไม่คั่วปล่อยไปปล่อยไป ลองไปตามเกมไป
กว้างครับเรา
หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
ออกมาคนจะแดนดูด้วย ออกมาคนนึง
เกี่ยคนเลยครับ
สองรอบออกมาเพื่อนเพีย สองรอบ
สองรอบ เอากว้างครับเรากว้างนะ
เอาสิสามรอบเชิญครับ
เอาว่าไปสามรอบ
สามรอบจึกไปดิ
ดูเขามั่งกว้างมา
สี่รอบ
ผ่านสี่รอบ สี่รอบจึกไปดี สี่รอบ สี่รอบ
เอ้ก็ต้นนี่มันลูกตะนูนนี่วะ
ห้ารอบ
ผ่านไป
ห้ารอบ
นี่ดำคอมโบเลยแล้วลูกตะนูนนะ
ห้ารอบแล้วเอากว้างครับเรา หกรอบ
ผ่าน
หกรอบ จึกกับไปหกรอบ ถอยมา เจ็ดรอบ
เจ็ดรอบ
ผ่านเจ็ดรอบ เจ็ดรอบ เอากว้างครับเรา แปดรอบ เอาว่าไปแปดรอบ แปดรอบ จึกไปดีแปดรอบ เอากว้างครับเรา
ซุปเจ๋งน้องแค่มายังครับซุปเจ๋ง มาเราส่งทีมงานมานี่คนนะครับ
เก้ารอบ จึงเข้าไปเก้ารอบ พยายามตามรูตามช่องนะครับเรา เก้ารอบแล้ว5 ต่อ 5เก้ารอบ เอา10รอบ ผ่านไป10รอบ10รอบ
ก็จำได้ไง ไม่เคยเสียเปรียบเลย
เอา11รอบ ว่าไป11รอบ 11แล้ว เอารอบที่12ผ่านไป12แล้ว12แล้ว ว่าไป12แล้วเอา13ผ่านไป13จึกไปดี13แล้ว13แล้ว ไม่นะจอด เอา14ผ่านไป14เอา15ผ่านไป15จึกไปดี15แล้ว เอา16
ผ่าน
ว่าไป16
20,000อุ้ยเฮ้ย ไอ้ไม่เอา พวกพี่ไอ้นี่
17
ผู้ช่วยนี่พวกพี่ไอ้ไม่เอาไหม เอาไว้คนนึงเอาไว้คนนึงไอ้เอาไว้คนนึงไว้ผู้ช่วยชินนะ
ผ่านไป 17 17แล้ว
ได้ทุกลานเลยผมจัดผู้ช่วยชินกู18
ผ่าน18
โจพูดอะไรอีกอะ
18เอา19
ผ่านไป19
ว่าไป19
20
ผ่าน20 21
ผ่านไป21แล้ว
ผ่าน21 21แล้วเอา22
ว่าไป
22แล้ว
ไอ้ดำไอ้นั่นมองผมไอ้นั่นเป็นไรดำไอ้นั่นเป็นอะไรวะ
เอา 23
มองผมผอมไปหน่อยได้ตัวนั้นอะดำ
23
24
ผ่าน24 24
ไม่นอนเอาไม่นอนเอา
25ว่าไป25
เอ้ยโจพูดดิ
เดี๋ยวนะ
ดูเอาไว้ดำวะไม่ไหวจะไปฟื้นมัน
25แล้ว 26ผ่านไป26
ตัวต้นนี่คานบางเข็มใช่ไหมเนี่ย
26อ่ะ เอา27
เออ
ผ่านไป27
อันนี้เหมือนนโลดเลย
เอาอีกว่าไปนั่น เอาพอเอาเจอกัน
อ๋อ ขานยอมแล้วจ้าไอ้แก้วนี่มันชนะบ้านเราไป2 ตัวแล้วนะต้น